มาค่ะพี่น้องค่ะ ป่นปลาทูแซ่บๆค่ะ ใส่แบบเป็นหน่วยเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องสิพาพี่น้องสู่คู่สู่คนมากินเมนูป่นปลาทูกับมะระขี้นกแบบว่าจัดมาแบบเต็มถาดเลยพี่น้องเบิ่งนี่หน่วยงามๆเลยค่ะพี่น้องคะสิบ่เอาผักอย่างอื่นมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอยากกินแค่แบบมะระขี้นกกับป่นปลาทูเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาผู้เดียวคือเก่าค่ะพี่น้องคะน้องเพิ่นยังบ่มาจากโรงเรียนเนาะค่ะเนาะมาค่ะพี่น้องคะมากินป่นปลาทูแซ่บๆนำกันค่ะแกล้มกับมะระขี้นกเนาะค่ะเนาะมีข้าวเหนียวนำนะคะเด้อข้าวเหนียวอยู่ทางใต้เนาะค่ะเนาะ นะคะพี่น้องจัดเลยค่ะอยากกินแบบนี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เบิ่งพี่น้องคุยใส่เลย โอ้ยฝูงบินต่ำแม่ มาค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง หน่วยอ่อนดีค่ะ ขมอำลำดีพี่น้องเอ้ย แซ่บ มันขมเลยพี่น้องแต่ว่ามันขมแบบแซ่บนะแม่เนี่ย มาค่ะ ป่นปลาทูแซ่บๆค่ะ ใส่แบบเป็นหน่วยเลยค่ะ แต่กี้นะพี่น้องตอนเป็นเด็กน้อยนะตอนยังน้อยๆนะคะ บ่เคยคิดอยากมะระขี้นกคิดว่าใหญ่มากอะกินบ่ได้แน่นอนเพราะมันขมแห้งแล้วก็บ่มักเลย แต่ว่าพอใหญ่มาแบบพี่น้องเอ้ยมักกินแห้งแบบนี้ ตะกี้หาซื้อก็ยากยากค่ะ เบิ่งใส่เป็นคำใหญ่ๆเป็นหน่วยแบบนี้เลยค่ะ แซ่บ จ้ำข้าวเหนียวก่อนค่ะ มื้อนี้ขออนุญาตแบบตั้งกล้องแนวตั้งเนาะค่ะเนาะ มันจั่งได้เห็นแนวกินแบบชัดๆ เห็นช่องอื่นเพิ่นกินกันค่ะ ก็เลยคิดอยาก นี่ๆๆ ป่นปลาทูกับอันใส่พริกจี่เนาะค่ะเนาะ หอมแดงกระเทียม เอาไปจี่ หอมๆ ขมอำลำดีคักค่ะ ขมแบบแซ่บๆ ขมแบบนัวๆ กรอบ ใหญ่เลย บีก่อน เบิ่ง อ่อนๆ งามๆ ค่ะ มะระขี้นก ซื้อมาจากตลาดค่ะ อันนี้มัดละ 10 บาทเด้อพี่น้องนี่ ส่ำนี่ 10 บาท บ่คิดคือกันค่ะ ว่าเจ้าของสิกินขมแบบนี้ได้ คือว่าล่ะค่ะ ตอนเด็กน้อยนะ โอ้ย จั่งใดก็บ่กิน จั่งใดก็บ่มักแน่นอน ใหญ่มาเพิ่นมักพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่ๆ ค่ะ หน่วยละคำไปเลยพี่น้อง มันจั่งแบบเต็มปากเต็มคำ ได้รสชาติของมะระที่แท้จริง หน่วย ตอนหนูเฮ็ดคลิปแรกๆนะพี่น้อง หาซื้อบ่ได้ค่ะมะระขี้นก หาซื้อยาก ทางหนูนะ มันบ่ค่อยมี ทางอื่นอาจจะมีหลายอยู่ พอเห็นเขาขาย ก็เลยแบบ ซื้อมาแบบหลายๆเลยค่ะ คิดพ้อตอนที่แบบ อยากกินแล้วมันหายากนะแม่พี่น้อง เบิ่งอ่อนดีค่ะ ถามว่าขมบ่ ขมค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันขมแบบแซ่บนะแม่ ผู้ใดมักก็สิว่ามันแซ่บค่ะ ผู้ใดบ่มักก็สิว่ามันขมแฮงเนาะ กัดลูกใหญ่ๆไปเลย บีบให้พี่น้อง มันเต็มปากเลยไหม งามๆ เบิ่ง อ่อนดีค่ะ เบิ่ง ป่นปลาทูก็แซ่บดีค่ะ ใส่อันปลาแดกในตรงนั้น อร่อย แซ่บ นั่นแหละค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ มืดไปจังหวะนั้นบ่ได้นับแล้วค่ะเพราะกินเอากินเอาอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะแซ่บค่ะพี่น้องค่ะลองเบิ่งนะคะเด้อผู้ใดอยากกินก็ ลองเอาไปกินเบิ่งถ้าว่ามันขมบ่มันก็ขมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมะระจังใดมันก็ต้องขมเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันขมแบบแซ่บนะพี่น้องมันขมแบบว่าขมแบบนัวๆนั่นแหละพี่น้อง นั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ